โอเคนะครับ ก็ขบวนรถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพนะครับ ซึ่งรถจะผ่านสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ โอเค หลังจากที่รถผ่านสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ ทางสถานีรถไฟข้างหน้าเนี่ยที่เราจะไปจอดคือสถานีปากน้ำโพ นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน ชุมทางบางซื่อสามเสนและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ ซึ่งจะนำหน้าขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์สองและรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองนะครับ ก็คือขบวนแปดเนี่ยเข้าก่อนหนึ่งศูนย์สอง น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมรถเร็วหนึ่งศูนย์สองถึงเป็นเที่ยวสุดท้ายของสายเหนือที่เข้าสถานีกรุงเทพนะครับ ไม่เชื่อคุณลองไปลงสถานีรถไฟลพบุรีดู แล้วลองฟังไอ้สิ่งที่ไอ้สิ่งที่ผมพูดนะครับว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่าโอเค ขอชี้แจงข่าวนะครับมีข่าวด่วน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเกิดเหตุรถไฟตู้คอนเทนตู้ตู้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับรถไฟสินค้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มีเหตุนะครับคือเหมือนเป็นการวางระเบิดนะครับ ตั้งแต่คันที่หนึ่งถึงสิบได้รับความเสียหาย แต่เป็นหัวจักรรุ่นใหม่หัวจักรรุ่นใหม่นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งแปด นี่นะครับตัวรถเนี่ยไม่รับความเสียหายอะไรมากแค่กระจกหน้าแตกเฉยๆนะครับก็ นี่เป็นข่าวที่จะชี้แจงนะครับนะเพิ่งเกิดตอนสิบตอนเที่ยงนะครับเที่ยงสิบห้านาทีหรือเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนั่นเองโอเค ก็นี่เป็นข่าวด่วนข่าวด่วนนะครับที่แจ้ง ข่าวก่อนห้าสองหนึ่งเจ็ดก็ตกรางข่าวก่อนนู้นก็ชนวัวเสียชีวิตมาคราวนี้ห้าสองหนึ่งแปดแค่กระจกหน้าแตกอย่างเดียวครับโอเคมาแล้วครับด่วนพิเศษที่แปดเจ้าแห่งความไวของสายเหนือ ต้องอยู่ให้ห่างนะครับรถมาแรงมากระวังเด็กด้วยนะครับ เตือนไว้ก่อน รถมาแรงนะครับต้องอยู่ให้ห่างไว้ ฉบับย่อครับปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยา นี่นะครับเปิดหวีดเป็นการแจ้งเตือนนะครับเป็นการเตือน นี่นะครับ สถานีข้างหน้าปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยาครับ